ผมขอความร่วมมือคุณตำรวจด้วยนะครับ
ตามมานะคะตามมานะคะ
อนุสาวรีย์นี้ไม่ได้มีอะไรเลยครับเป็นแค่อนุสาวรีย์ธรรมดาเท่านั้น ขอความร่วมมือคุณตำรวจนะครับเปิดทางให้ประชาชนด้วยนะครับ ขอความร่วมมือคุณตำรวจนะครับเปิดทางให้ประชาชนนะครับ อนุสาวรีย์แห่งนี้เป็นของประชาชน
ก็มีการ <coughs> การกั้นประชาชนนะคะไม่ให้ประชาชนเข้าไป
ผมขอเชิญมวลชนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันบริเวณนี้
เอาทหารมายืนกันเต็มเป็นกำแพงค่ะ
เราจะนำผ้าที่เขียนความปรารถนาของทุกท่าน
แต่แต่แต่คนก็ขึ้นนะคะ
ขึ้นไปคลุมอนุสาวรีย์ เราจะนำผ้าผืนนี้ที่เต็มไปด้วยความปรารถนาของประชาชนขึ้นไปคลุมพานบนอนุสาวรีย์เพื่อเป็น
ถ่ายรูปเพื่อที่
สัญลักษณ์ว่า
เพื่อที่จะเอาผ้าขึ้นไปผูกรอบอนุสาวรีย์ค่ะ
วันนี้ เรา จะต้องการรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ขอให้ตำรวจเปิดทางด้วยนะครับเปิดทางให้ประชาชนนะครับ ผ้าผืนนี้ที่เต็มไปด้วยความปรารถนาของราษฎรทั้งหลายจะถูกนำไปคลุมไว้บนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าในวันนี้เราจะร่วมกำหนดอนาคตของเราไปด้วยกันและรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องถูกเขียนใหม่ด้วยมือของประชาชน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ พอดี เฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ทุกท่านพูดพร้อมกันอนุสาวรีย์เป็นของประชาชน อนุสาวรีย์เป็นของประชาชน อนุสาวรีย์เป็นของประชาชน
มีการตะโกนนะคะ
ทุกท่านนะครับ เดินขึ้นไปได้เลยนะครับ
อนุสาวรีย์เป็นของประชาชน
เราจะอยู่ร่วมกันในวินาทีประวัติศาสตร์แห่งนี้ ช่วยกันนะครับช่วยกันดึงผ้าขึ้นไปด้านบน ผ้าผืนนี้ได้แสดงเจตจำนงของประชาชนทั้งหลายไว้
ไปได้ยังขอบคุณค่ะ
และมันจะถูกนำขึ้นไปเคียงคู่พาน
คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบขอถ่ายรูป
ได้ค่ะแต่เจี๊ยบกำลังไลฟ์อยู่
รัฐธรรมนูญ
อ๋อไลฟ์อยู่นะ
อ่าแต่ได้ค่ะอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดินขึ้นไปได้เลยนะครับทุกท่าน เราไปช่วยกันอยู่ในวินาทีประวัติศาสตร์แห่งนี้นะครับ
จากอยุธยา
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแล้วพรุ่งนี้ไปแล้วค่ะ
อีกสองวันจะไป ครับ
พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง
ผม ถ้าเราเจอที่นี่ผมที่นู่นผมไม่ได้
อ๋อค่ะค่ะ
นะเดี๋ยวแฟนผมกับลูกสาวผมไป
ได้ขอบคุณนะคะ
ที่เนเจอร์เพื่อนกัน
ตอนเที่ยงที่วัดชัยนะคะ
ที่เขามีช็อปเนเจอร์ด้วย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ่ะรบกวนนะครับรบกวนอย่าเพิ่งมุงกันนะครับให้ทีมงานได้ให้ทีมงานได้จัดการนะครับอ่ะ อย่ามุงกันนะครับอย่ามุงถอยออกมาดูห่างๆก็ได้ครับ ผ้าผืนนี้ซึ่งแสดงเจตจำนงของประชาชน ความปรารถนาของประชาชนจะถูกนำขึ้นไปเคียงคู่กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เราไม่ได้ต้องการทำให้ทรัพย์สินเสียหาย แต่เราแค่ต้องการแสดงให้เห็นว่าความปรารถนาของประชาชนเป็นสิ่งสูงสุดในประเทศนี้
ให้เหตุการณ์ในวันนี้เป็นดั่งภาพประวัติศาสตร์ เพื่อประกาศจุดยืนของประชาชน ว่ารัฐธรรมนูญต้องเป็นของประชาชนและมาจากประชาชนเท่านั้น
อย่าให้ใครมาเขียนรัฐธรรมนูญของเรา รัฐธรรมนูญของเราต้องถูกเขียนโดยประชาชน ซึ่งผ้าผืนนี้ได้เขียนความปรารถนาของประชาชนทั้งหลายทั้งมวลไว้แล้ว และมันจะถูกนำไปเคียงคู่กับพาน พานรัฐธรรมนูญบนอนุสาวรีย์ชัยบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขอให้ทุกท่านจับตาดูวินาทีประวัติศาสตร์ครั้งนี้เอาไว้นะครับ ความปรารถนาของประชาชนจะได้ไปอยู่ในจุดที่สูงสุดของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันนี้
ให้ภาพเหตุการณ์ในวันนี้ เป็นดังภาพที่แสดงถึงความใฝ่ฝันของพวกเรา เพื่อให้เป็นการบอกไปถึง รัฐบาลว่ารัฐธรรมนูญที่ถูกต้องที่ดีงาม ควรจะเป็นรัฐธรรมนูญที่บรรจุความใฝ่ฝันของประชาชนทุกๆคนด้วย
รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน ตอนนี้นะครับผ้าที่รวบรวมความปรารถนาของพวกเราไว้ได้ขึ้นไปจนถึงฐานของพานแว่นฟ้าแล้ว อีกไม่นานผ้าผืนนี้จะถูกคลุมให้ทั่วทั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และความปรารถนาของทุกๆคนจะอยู่เคียงคู่ผ่านรัฐธรรมนูญ
และเรามารวมกันในวันนี้ เพื่อให้ความปรารถนาความฝันของพวกเราไม่เป็นเพียงความฝันอีกต่อไป เพราะพวกเราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะมาหลายคนแล้วแยกกันเดินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับที่ผ้านะครับถูกชักขึ้นไปด้านบนและมีตัวอักษรเขียนว่าภาษีกู และนอกจากนั้นก็ยังมีความปรารถนาของมวลชนทั้งหลายอยู่บนนั้นด้วยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ความปรารถนาของทุกคนมีค่าเท่าเทียมกัน และมันจะถูกนำขึ้นไปในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่อยู่บนพื้นนะครับเอาใจช่วยนะครับทีมงานที่เอา ผ้าขึ้นไปคลุมนะครับ อ่ะมวลชนที่อยู่ด้านบนนะครับช่วยขยับลงมาด้านล่างก่อนนะครับ
ค่อยๆขยับกันลงมานะคะ
ขยับลงมาด้านล่างก่อนนะครับ ให้พื้นที่นะครับขอพื้นที่ด้านบนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนั้นดูในในไลน์นะผมก็ตกใจแทน
อ๋ออ๋อ
เราต้องการ
ตกใจนะผมถาม
รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่มาจากเสียงประชาชน
ไม่ไม่ได้ตกใจอะไรมีมีสสเดิน
และรับฟัง
ทำไมช่วง
กันหลาย
เสียงของประชาชน
ทำไมช่วงนี้อาจจะ
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่เผด็จการเขียนขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองชนะการเลือก
ก็ดีแล้วล่ะให้เขาแสดงออกมา ให้เขาแสดงอะไรแย่ๆ
แต่พูดแต่พูด
ตั้ง
ออกมา
ถึงสันดานออกเลยเรื่อยๆเรื่อยๆนะทีนี้นะ
ใช่ใช่คนก็จะรู้ไง
ใช่ใช่ใช่
ว่าเออของเรานี่สงบใช่ไหมของเราไม่สวัสดีค่ะพอดีไลฟ์อยู่
ใช่
ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป ต่อสู้ผู้กดขี่
ค่ะ
ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่คุณธนาธรนะผมโอ้ยที่คืนนะ
อ่าถ้าไม่เป็นไรเข้มแข็งไม่เขาเข้มแข็งเขาไม่
แต่ก็พูดแล้ว
ไม่ได้เสียกำลังใจอะไร
แต่เขาก็ไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้
เขาสู้
อีสานยังดีกว่าอีก
เออแต่ก็ต้องไปค่ะมันก็ต้องไปไม่ไปก็หาว่ากลัวหนี
ใช่ไหม จำได้ไหมที่ผมผมที่ทักผมทักวันนั้นที่อยู่เอ็ม
มวลชนด้านล่างเอาใจช่วย ทีมงานที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ
ที่เรนอวันนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ
ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
และรบกวนอย่าอย่าออกกันบริเวณพื้นที่ทำงานนะครับ
ค่ะค่ะพูดจำหน้าได้
ทุกท่านครับผมขอให้ทุกท่านเปิดแฟลชมือถือขึ้นมาครับ เปิดแฟลชมือถือแล้วส่องไปที่พานรัฐธรรมนูญนะครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่ประชาชนทั้งหลายร่วมกันนำความปรารถนาไปบรรจุไว้บนพานรัฐธรรมนูญ ขอให้ทุกท่านนะครับส่องแฟลชมือถือไปที่พานรัฐธรรมนูญนะครับ
ขอให้ทุกท่านช่วยกันส่องแฟลชมือถือไปที่พานรัฐธรรมนูญของประชาชนนะคะ
ส่องแฟลชไปนะครับส่องแฟลชไปนะครับ
ให้แฟลชมือถือเราเป็นดั่งแสงสว่างที่ส่องทางไปสู่รัฐธรรมนูญของประชาชนค่ะ
รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน ความปรารถนาของผู้คนทั้งหลายถูกนำขึ้นไปบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้ว หากใครมองเห็นความปรารถนาของตัวเองขอให้ทุกท่านรู้ไว้ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ว่าในอนาคตรัฐธรรมนูญจะต้องมาจากประชาชนอย่างแท้จริงจะไม่มีใครมาเขียนรัฐธรรมนูญให้เราต้องใช้อีก
ขอให้ทุกๆคน
ชูสามนิ้วขึ้นมานะครับทุกท่านชูสามนิ้วนะครับ
People sing, singing a song of angry men. It is the music of the people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drums, there is a life about to start when tomorrow comes. เสียงผู้คนได้ยินไหมเสียงร้องของใครบทเพลงเปรียว
สวัสดีครับ
นี่คือจากเราของชนผู้ไม่ยอมทนเป็นทางต่อไป เมื่อเรือกองกึกก้องประสานโหมดังกังวานกึกก้องหัวใจ แล้วฟ้าวันใหม่ด้วยมือของเราเราจะสร้าง
สวัสดีค่ะ ใส่ใส่กับ ขออนุญาตค่ะ เออเดี๋ยวถ่ายอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวพี่จะกำลังไลฟ์อยู่
โอเคเดี๋ยวพี่ลง โอเคเดี๋ยวพี่ลงไปเดี๋ยวพี่ลงไป
เป็นคนจัดการอีกวันนี้
ความรู้สึกนะครับ เป็นอุดมการณ์นะครับเป็นจิตวิญญาณนะครับ เป็น การที่ อนุสาวรีย์
เฮ้ยเดี๋ยวคนละ ถ่ายให้หน่อย ให้เห็นพี่เจมส์
วิธีการปฏิบัติการห่อตัวอนุสาวรีย์นะครับด้วยผ้า อนุสาวรีย์ควรที่จะมีผ้าตามที่เขาควรที่จะมีอยู่จริงๆนะครับต้องเป็นเป็นพานนะครับแล้วก็มีตัวรัฐธรรมนูญวางอยู่บนพานและก็ต้องมีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาธิปไตยที่แท้จริงเท่านั้น นี่ครับคือเจตนารมณ์อุดมการณ์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ นี่คือปฏิบัติการเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เขาก็ทำลงไป เป็นสัญลักษณ์ที่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับว่านี่คือประเทศไทย
ค่ะ
ไปหน่อยนะครับ
ค่ะ พี่กำลังไลฟ์อยู่พี่กำลังไลฟ์
ไม่ได้เดิน
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
เกิดมาเคยเห็นไหมอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดเนาะ ใช่ใช่กำลังไลฟ์กำลังไลฟ์ เยี่ยมค่ะนักก้าวไกลสุดยอด
พี่พี่คะขอขอโทษนะคะ พี่คะขอโทษนะคะ
ขอบคุณมอรัสให้หน่อย ได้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  พี่เจี๊ยบใส่มากเลยหนึ่งสองสาม
สสแม่ใจบุญมา
โอเคค่ะ
ขอถ่ายหน่อยแม่
ค่ะ พี่เจี๊ยบถ่ายไลฟ์อยู่
แม่ขอถ่ายหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะคนนี้ก่อนฝากฝากถือกล้องไลฟ์ให้พี่นิดได้ได้น้องถ่ายอ่ะ
แม่ขอถ่ายหน่อยนะ
มาค่ะ นะคะพี่เจี๊ยบถืออ่ะถ่ายกับพี่เจี๊ยบก่อน
คนที่ไม่ไม่ใช่ออกไปหน่อย
พี่เจี๊ยบค่ะ